ที่ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอทำไมใช้ไม่ได้กับคนบางคนแล้วเมื่อไหร่กรรมจะทำงานใช้ได้กับทุกคน คำว่ากรรมไม่มีใช้ไม่ได้กับบางคนใช้กับทุกคน มึงยกตัวอย่างให้กูฟังหน่อยเช่นอะไรบ้างที่กรรมไม่ส่งผล ยกตัวอย่างหน่อยยกเว้นมึงคิดเองเออเอง คือมึงกำลังจะให้กรรมเนี่ยส่งผลตามความสะใจของมึง กรรมไม่ได้ส่งผลแบบนั้นไม่มี อันนั้นคือสันดานมึงเองไม่ใช่กรรม สันดานมึงอยากให้คนที่ทำร้ายมึงเนี่ยล่มจม แต่กลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายมึงเนี่ยกลับเจริญรุ่งเรืองมึงก็เลยโทษกรรม ว่ากรรมเนี่ยใช้ได้เฉพาะบางคนแต่คนอื่นใช้ไม่ได้เปล่ามันใช้ได้กับทุกคน แต่ที่ใช้ไม่ได้กับมึงเพราะมึงเอาสันดานตัวเองเป็นที่ตั้ง เอากิเลสตัณหาของตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองเป็นที่ตั้ง นั่นต่างหากคือตัวสำคัญ เพราะนั้นกรรมส่งผลตรงหน้าทุกคนตามวาระโอกาสเวลาสถานที่ของแต่ละตัวบุคคล ไม่เกี่ยวกับใคร